เสาหลักหกประการของคณะราษฎรนะฮะ หลักแรกนะครับคือหลักเอกราช หลักความปลอดภัยนะฮะหลักความสุขสมบูรณ์ทางเศรษฐกิจนะฮะสิทธิเสมอภาคกันและหลักเสรีภาพและหลักสุดท้ายคือให้การศึกษากับราษฎรเต็มที่ซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้กำลังจะ ถอยห่างออกจากหลักหกประการยิ่งกว่าหลักหกประการอีกนะฮะ สิทธิของประชาชนนั้นก็เริ่มมีจำกัดนะครับการศึกษานะครับก็ม หก มปลายก็ไม่ได้เรียนฟรีนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันรดน้ำนะฮะให้กับ อันนี้จุดแรกนะครับคณะราษฎรนะฮะ ที่ผ่านมานะครับหมุดคณะราษฎรเองเนี่ยก็พยายามจะมีคนเข้าอ่า ไปทำทำคุณไสยทำย่ำยีต่างๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรามาช่วยกันชำระล้าง สิ่งไม่ดีนะฮะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นไปแล้วเขาเคยจุดเริ่มต้นของเราแล้วแต่สิ่งต่อไปคือเราก็สู้กันต่อไปอ่ะเราไปกันทีละจุดเลยนะฮะจุดต่อไป นะฮะอ่ะ อันนี้ส่งน้ำแบบใหม่นะครับฉีดบ็อกซี่ใส่ให้นะฮะ อ่า อ่านะฮะตรงนี้ ตรงนี้คือ การต่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะ
ไม่ใช่แมลงทอดนะไอ้สัตว์อย่าเอามาฉีกกูทีเดียวนะ
ต่อไปนะครับเราจะไป อ่าไปหมุดของสิบสี่ตุลานะฮะ
ขบวนการนักศึกษา
ตื่นเถิดเสรีชนอย่ายอมทนก้มหน้าฝืนดาบหอกกระบอกปืนหรือหรือจะทนขึ้นกระแสเรานะฮะอันนี้คือสิ่งที่สิบสี่ตุลาทิ้งมรดกไว้ให้เรานะฮะคือการต่อสู้ ส่วนไอ้พวกคนสิบสี่ตุลาบางพวกที่ไปรับใช้เผด็จการก็ช่างหัวมันไปนะฮะ อ่าโอเคครับ
เดี๋ยว
เราก็ถือว่าเรารำลึกถึงนะฮะคนที่ได้สูญเสียแล้วก็ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเสมอมานะฮะอ่ะหมุดสุดท้ายอันนี้อันนี้อันรองสุดท้ายนะครับเหตุการณ์หกตุลานะครับ มีคนจำนวนมากที่ต้องสูญสิ้นชีวิตไปในวันนี้นะฮะ นะฮะเป็นเรื่องหกตุลานะครับ เหตุการณ์วันนั้นนะครับที่ ตำรวจและฝ่ายขวานะครับที่รวมพลังเอากำลังเข้ามานะครับมาเข่นฆ่านักศึกษาในวันนั้นนะฮะ และพวกเขาจำนวนไม่น้อยที่ต้องเสียชีวิตไปนะฮะ อันสุดท้ายนะฮะ เอาเผด็จการคืนไปเอาเผด็จการคืนมานะครับเมื่อปีสามห้าแต่ปัจจุบันนี้นะฮะมีคนจำนวนหนึ่งกลับกลายบอกว่าให้เอาเผด็จเอาประชาธิปไตยคืนไปเอาประชาธิปไตยเอาเผด็จการคืนมาแต่ เขาลืมไปว่าประชาชนจำนวนมาก ที่ไม่เอาเผด็จการแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะฮะ แม้ว่ามันจะผ่านไปยี่สิบปีนะครับสิ่งที่น่าทบทวนทำไมเราถึงถอยกลับถอยหลังมาได้ขนาดนี้นะฮะเราก็ หลักการเลือกยืนยันคือนายกต้องมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่นายกมาจากคนนอกใช่ไหมฮะ นะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็
ยกต้องมาจากการเลือกตั้ง
รำลึกถึงเขาไปนะฮะ โอเคครับ และหน้าประวัติศาสตร์ทุกหน้าประวัติศาสตร์แม้ในเหตุในตรงนี้มีไม่ครบนะครับแต่ถือว่าเราอุทิศให้กับ ทุกหน้าประวัติศาสตร์ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะฮะก็ ทุกท่านอย่าได้ เหงาใจนะฮะอย่างน้อยตลอดระยะเวลาทุกท่านก็ได้ผ่านตลอดช่วงเวลาประวัติศาสตร์มาแล้วมาหลายแล้ว อันนี้คร่าวๆ ทุบหม้อแกงแล้วเข้าตีเมืองจันทร์เลยไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินเราไปกันต่อนะฮะ
ถ่ายบรรดาแม่แม่
ขอให้ทุกท่านนะครับมั่นใจว่าพวกเราไม่เหงา พวกเรามีพ่อแม่พี่น้องมีประชาชนผู้คนที่รักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมสู้เราเสมอมานะครับและประวัติศาสตร์ของประชาชนจะยังไม่หยุดอยู่กับที่นะฮะและพวกเราก็จะต่อสู้และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันต่อไปนะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวไปตรงสนามฟุตบอลนะฮะ
กำลังเดินกลับไปจากบอล
ณสถานที่แห่งนี้นะฮะมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และ